ขนมตาล ขนมตาล เป็นขนมไทยดั้งเดิม เนื้อขนมมีลักษณะเป็นแป้งสีเหลืองเข้ม นุ่ม ฟู มีกลิ่นตาลหอมหวาน ขนมตาล ทำจากเนื้อตาลจากผลตาลที่สุกงอม แป้งข้าวเจ้า กะทิ และน้ำตาล ผสมกันตามกรรมวิธี ใส่กระทงใบตอง โรยมะพร้าวขูด และนำไปนึ่งจนสุก เนื้อลูกตาลยีที่เป็นส่วนผสมในการทำขนมตาลนั้น ได้จากการนำผลตาลที่สุกจนเหลืองดำ เนื้อข้างในมีสีเหลือง มีกลิ่นแรง ซึ่งส่วนมากจะหล่นจากต้นเอง มาปอกเปลือกออก นำมายีกับน้ำสะอาดให้หมดสีเหลือง นำน้ำที่ยีแล้วใส่ถุงผ้า ผูกไว้ให้น้ำตก เหลือแต่เนื้อลูกตาล วิธีเตรียมส่วนผสม 1. ลูกตาลสุก 1 ผลใหญ่ ลอกเปลือกออก ฉีกเป็นพูๆ ดึงเอาแกนในออกให้หมด ถ้าดึงไม่ออกจะมีรสขม นำมาขยำกับน้ำจนหมด ใส่ถุงผ้าแขวนไว้ให้น้ำไหลออก นำไปทับให้แห้ง 2. มะพร้าวขูดขาว 7 ขีด คั้นกะทิ 3 ถ้วย ส่วนผสมขนมตาล กะทิ 3 ถ้วย น้ำตาลทราย 2 เศษ 1 ส่วน 4 ถ้วย แป้งข้าวเจ้าตาช้างสามเศียรหรือตาโม่ 4 ถ้วย เนื้อลูกตาล 1 ถ้วย มะพร้าวขูดขาว เศษ 1 ส่วน 2 ถ้วย หรือครึ่งถ้วย เกลือ 1 ช้อนชา วิธีทำ 1. ผสมกะทิกับน้ำตาลทราย นำไปตั้งไฟ พอน้ำตาลละลาย ยกลงกรองนำกลับไปตั้งไฟใหม่ จนเดือดทั่วดี ยกลงทิ้งไว้ให้เย็น 2. ผสมแป้งกับลูกตาล นวดให้เข้ากันดี จึงค่อยๆใส่กะทิทีละน้อย นวดจนแป้งนิ่มดี จึงใส่กะทิที่เหลือจนหมด ปิดฝานำไปผึ่งแดดจัดๆประมาณ 3-4 ชั่วโมง แป้งจะขึ้นฟูเล็กน้อย โดยสังเกตได้จากแป้งจะมีฟองอากาศละเอียดทั่ว 3. ตักขนมใส่กระทงสี่เหลี่ยม โรยหน้าด้วยมะพร้าวขูดฝอย หรือจะห่อทรงเตี้ยก็ได้ นำไปนึ่งจนสุกยกลงทิ้งไว้ให้เย็น ผลงานชิ้นนี้จัดทำโดย นายพัชระ วงศ์สวัสดิ์ ปวส 2 แผนกอาหารและโภชนาการ เลขที่ 14 เสนออาจารย์ wilasinee laohanan อาจารย์ประจำวิชา ขนมไทย